สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมังกรถือได้ว่าเป็นราศีที่ 10 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่แพะภูเขานะครับ ชาวราศีมังกรยังเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี เป็นคนซื่อตรงและเป็นนักคิดนักปฏิบัตินะครับ ด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมาก ชาวมังกรเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และทุ่มเทให้กับการทำงานให้กับความสำเร็จของตนเองเป็นอย่างมากนะครับ พวกเขานะชาวมังกรทั้งหลายยังเป็นมืออาชีพในหลายๆสายงาน เรียกได้ว่าสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากความสามารถของตนเองนะครับ นอกจากนี้นิสัยลึกๆของชาวมังกรแล้วยังรักอิสระเป็นอย่างมาก พร้อมกับความก้าวหน้าไม่น้อยกว่ากันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งและรักอิสระนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีชาวราศีมังกรนะครับ จันทร์ซ้อนจันทร์วันขอพรขอโชคขอลาภนะครับ คือปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์เต็มดวงมาซ้อนทับดวงจันทร์เสี้ยวในคืนเดียวกันนะครับ โดยจะเกิดขึ้นได้เฉพาะในช่วงที่ดวงจันทร์โคจรเข้ามาใกล้โลกมากที่สุด ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นประมาณปีหนึ่ง 1-2 ครั้งเท่านั้นนะครับ และในปีนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2566 ซึ่งตรงกับวันลอยกระทงพอดีนะครับ ดวงจันทร์เต็มดวงในคืนนั้น ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ถือได้ว่าได้ตำแหน่งมหาอุด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีกำลังมากที่สุดตามความเชื่อนะครับ จันทร์ซ้อนจันทร์นี้ถือได้ว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่จะขอโชคขอลาภขอความเมตตาขอเสน่ห์เมตตามหานิยมขอความเป็นสุขให้แก่ชีวิต เริ่มต้นสิ่งใหม่ การทำบุญเสริมดวงชะตานะครับ ชาวราศีมังกร ควรจะหาสถานที่ที่มองเห็นดวงจันทร์ได้ชัดเจน หันหน้าไปทางที่ดวงจันทร์ แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรตามที่ท่านต้องการนะครับ ใจจะต้องนิ่ง จิตใจจะต้องนิ่งนะครับ อยากได้อะไรก็ขอให้มัน เขาเรียกว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นตามความเป็นจริงให้ขอในเรื่องของการงานให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืม จุดธูป15 ดอกนะครับเพื่อบูชาพระจันทร์และสวดพระคาถาเงินล้านต่อด้วยนะครับอิติปิโส9จบ15จบ18จบ30จบนะครับนอกจากนี้แล้วชาวราศีมังกรนะครับ ยังสามารถอาบแสงจันทร์เพื่อเสริมดวงชะตาได้อีกด้วยนะครับโดยให้ยืนให้โดนแสงจันทร์ให้มากที่สุดนะครับหลับตาอธิษฐานเพื่อขอพรตามที่ตัวเองปรารถนานะครับนี่ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชาวมังกรทั้งหลายหากมีโอกาสได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับเผื่อจะเกิดโชคเกิดลาภนะครับเอาละครับชาวมังกรถ้าได้มีโอกาสเข้ามารับฟังรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ